สวัสดีค่ะเราผัดวุ้นเส้นผักกาดขาวไข่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็มีนะคะวัตถุดิบก็มี ไข่นะคะมะเขือเทศนะคะ ผักกาดขาวนะคะ เราไม่ใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วค่ะ ใส่ซอส นะคะ ใส่ซอสลงไป นี่ค่ะ ใส่ซอสนะคะ ชิมดูนะคะ นี่ผัดวุ้นเส้นนะคะธรรมดานี่แหละ ใส่ไข่หนึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบก็เหมือนผัดธรรมดามีกระเทียมนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะซอสหอยนะคะ ไข่มะเขือเทศผักกาดขาวน้ำ เราไม่ได้หยอดน้ำปลานะคะเราใช้ซีอิ๊วขาวใส่ไปแล้วนะคะ เราผัดไม่ใส่หมูนะคะเราผัดแบบ ใส่ไข่กินธรรมดานี่เองนะคะ ผัดแบบง่ายๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนะคะ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆผัดวุ้นเส้นธรรมดา ผัดแบบบ้านๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบอกแค่ว่าเราใส่อะไรบ้างวิธีทำนะคะเราเราผัดไว้แล้วเราจะมาบอกนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ผัด อยู่เสมอนะคะทำได้ทุกคนนะคะแล้วแต่ว่าแต่ละที่ว่าจะจะใส่อะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะผัด นี่นะคะเราก็มามาตักใส่ใส่จานนะคะ ใส่จานเลยจ้ะ นี่นะคะอร่อยอร่อย ผัดไม่ต้องมีเนื้อหมูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอากระทะออกนะคะเราจะวางด้วยจานนะคะ เพราะว่าที่ นะคะจานเปล่านะคะ มันจะร้อนไป นี่ค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปเลยนะคะแล้วก็ใส่ผัก ผัดธรรมดานะคะแล้วก็ใส่ไข่ ค่ะ วิตามินแท้ๆเลยนะคะไม่ต้องใส่อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุงก็ใส่เป็นบางส่วนนะคะ เราจะไม่ใส่อะไรเยอะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอากระทะเก็บก่อนนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นของเรานะคะ ธรรมดาธรรมดาผัดบ้านๆนะคะ ไม่ใส่หมูแต่ใส่แต่ไข่นะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคลิป สั้นๆคลิปธรรมดาคลิปบ้านๆผัดนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะกล้องมันมันหมุนค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ